ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่30ตุลาคม2566เนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ สองทุ่มครึ่งหวยลาวพัฒนาออกหลายคนกระใจจดจอเนาะค่ะเนาะหลายคนกระใจจดจอว่าตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามื้อนี้ของผู้ใดสิแตกของผู้ใดสิมักของผู้ใดสิเป็นตัวเลขที่เฮ็ดให้ท่านผู้ชมมีโชคมีชัยนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางแอดจะมาสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาทุกสำนักให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำต่อจากทุกสำนักแล้วสิเป็นตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของเจ๊นางเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันกับท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางงวดที่แล้วหลายสำนักพลาดหลายสำนักกะแตกสำนักที่เข้าลูดตัวลูดตัววิ่งคือสำนักของอาจารย์ธวัชชัยเข้าตัวลูดตัววิ่งคือ2แล้วให้2เม็ดเดียวนะคะเราให้2เม็ดเดียวแล้วก็สายด่วนของเจ๊นางนี่สิประมาณทุ่ม40ทุ่ม40กว่าๆนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะทุ่ม40กว่าๆเนาะตัวเลขแนวทางเข้ามามี41กับ21นะคะไปกลับก็คือสิเข้าล่างตัวสำรองสิเป็น13กับ15นะคะนี่คือตัวเลขแนวทางสายด่วนที่เฮ็ดให้เฮาแบบคือแอดก็เสียดายบ่ได้ส่งให้ท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะจุดประสงค์คือแอดอยากให้ท่านผู้ชมได้มีโชคมีชัยนำกันบ่เป็นหยังท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ไปแก้มือกันเนาะค่ะเนาะไปแก้มือกันว่าตัวเลขแนวทางลาวพัฒนา30ตุลา สองทุ่มครึ่งเฮาต้องเอาคืนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักสิเป็นตัวใดแน่สิแม่นสำนักใดสิมักนำบ่นะคะไปดูด้วยกันเลยค่ะขอโทษค่ะท่านผู้ชมค่ะสำนักแรกค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่ค่ะสำนักแรกเป็นตัวเลขแนวทางของสำนักแรกเป็นตัวเลขแนวทางของ FC ขอนแก่นเป็นโค้งสุดท้ายของเพิ่นเลยนะคะ FC ขอนแก่นเพิ่นบอกว่าวิ่งลูดที่ 3 กับ 4 ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นจับคู่ให้มี 63 64 60 74 73 70 84 83 80 กันเบิ้ล 3344 นะคะ กันเบิ้ล 3344 กันเบิ้ล 3344 นะคะท่านผู้ชมค่ะอย่าพลาด อันนี้คือตัวเลขแนวทางสำนักแรก ต่อไปสำนักต่อไป ตัวเลขแนวทางสำนักต่อไปคือของลุงหมานกับของพ่อพรม ของลุงหมานให้เม็ดเดียวคือ 6 ของลุงหมานให้เม็ดเดียวคือ 6 มี 60 61 68 89 ชุด 2 <coughs> ชุด 3 ตัว 260 360 นะคะ 260 360 ส่วนตัวเลขแนวทางของพ่อพรมค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ่อพรมบอกว่าจับคู่ให้เลย มี 42 62 60 80 82 86 40 46 52 85 92 90 กัน 59 กันเบิ้ล 00 99 55 ตัวเลขที่พ่อพรมเน้นให้คือ 52 กับ 90 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อพรมนะคะ ชุด 3 ตัว 4 ตัว 052 9052 นะคะ ชุดวิน 952 30 ตัวเลขที่ควรระวัง 9 กับ 5 9 กับ 5 นะคะท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แคปหน้าจอไว้เลย ต่อไปค่ะ ตัวเลขแนวทางของเซียนจัง เซียนจังงวดที่แล้วก็เข้า เซียนจังงวดที่แล้วเข้า 22 นะคะ งวดนี้สิเป็นตัวใดนะคะ เซียนจังเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ งวดนี้เซียนจังบอกว่า วิ่งรูด ชุดวิน ชุดวิน บ่แม่นวิ่งรูด ชุดวิน 3 4 5 ตัวประกบ 1 2 7 ตัวประกบ 1 2 7 จับคู่มี 31 32 37 41 42 47 51 52 57 ชุด 3 ตัว 113 575 กันเม็ดเดียวคือ 44 นะคะ กันเม็ดเดียวคือ 44 สำหรับของเจ๊นางนะคะ ของเจ๊นางชุดนี้เป็นชุดโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย แล้วจะมีอีกชุดหนึ่งนะคะ ที่คัดลงมาแขนๆ โค้งสุดท้ายของสุดท้ายเลยนะคะ ตัวเลขแนวทาง 0 กับ 8 วิ่ง 0 กับ 8 ตัวเลขมี 16 86 06 68 4 40 66 14 88 44 00 นะคะ อันนี้โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย ยังมีสุดท้ายอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยังมีสุดท้ายอยู่ เดี๋ยวให้มึง นี่ค่ะ สุดท้าย สุดท้ายเลยนี่คือ นี่ค่ะ สุดท้ายท้ายสุดเลยคือ วิ่ง 0 กับ 4 วิ่ง 0 กับ 4 ตัวเลขคือบ่คือเขาเก่าเจ๊นาง ตัวเลขคือแอดจะวิเคราะห์เอาสูตร ตอนแรกจะมีแค่ประมาณสามสี่สูตร เอามาใส่กัน ต่อมาก็จะเอาสูตรมาตัด อันนี้คือตัดลงไปสุดยอดแล้วนะคะ เหลือแค่นี้นะคะ มี 40 86 06 48 00 44 66 88 เลขสามตัว 400 800 นะคะ เอาท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางก็มีตามนี้ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อย่าลืมแชร์ไป อย่าลืมผู้ใดเข้ามาใหม่ อย่าลืมกดติดตามไว้ เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ